วิธีสังเกตง่ายๆ ว่าเรากำลังดึงดูดเรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดีอยู่นะคะ กฎแรงดึงดูดก็คือกฎที่ปกครองโลกนี้นะคะ เหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่รู้เพราะว่าเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าเรากำลังใช้มันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ โดยกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ สามารถเช็คได้ผ่านความรู้สึก ซึ่งทุกคนมีความรู้สึกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเราดึงดูดสิ่งดีหรือไม่ดี ก็เช็คที่ว่าวันนี้ถ้าเรารู้สึกอารมณ์ดีนะคะ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เพราะอารมณ์มันคือพลังงาน กฎแรงดึงดูดจะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่มันเป็นพลังงานที่อยู่คล้ายๆกันในคลื่นเดียวกันเข้ามา ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ดึงดูดเรื่องไม่ดี ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่คุณตื่นขึ้นมาถ้ามีอารมณ์เสียทั้งวัน คุณสังเกตไหม คุณจะมีแต่คนที่แบบสมมติว่าตื่นมาอารมณ์เสีย ไปที่ทำงานก็ไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ กลับมาก็มาทะเลาะกับลูก มาทะเลาะกับแฟนอะไรเงี้ย แล้วมันจะไปเรื่อยๆ เพราะคุณกำลังอารมณ์เสียอยู่นั่นเอง แล้วดึงดูดสิ่งที่เป็นอารมณ์เสียเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ